โรงเรียนชุมชนวัดบ้านหนองกง ประจวบไตรมิตรวิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ประวัติของโรงเรียน โรงเรียนชุมชนวัดบ้านหนองกง ประจวบไตรมิตรวิทยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2482 โดยพันตรีหลวงยุทธการกำธรในอำเภอนางรอง โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลตะเปก 5 มีนายโป๊ะมาประจวบเป็นครูใหญ่ วันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2483 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนประชาบาลตำบลหนองปล่อง 5 วันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2492 ทางราชการได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนวัดบ้านหนองกง และในวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 ได้เปลี่ยนชื่อใหม่อีกครั้งว่า โรงเรียนชุมชนวัดบ้านหนองกง ประจวบไตรมิตรวิทยา โรงเรียนชุมชนวัดบ้านหนองกง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปัจจุบันตั้งอยู่ณหมู่บ้านหนองกง หมู่ที่ 1 ตำบลหนองกง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการเรียนการสอนใน 2 ระดับคือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา มีนักเรียนทั้งสิ้น 186 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี วจีเพราะ ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีความพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม นำชีวีมีสุข สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน ชมพู จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 16 คน ข้าราชการครู 11 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน ครูธุรการ 1 คน โดยมีนายประพันธ์ลาดนอก ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนชุมชนวัดบ้านหนองกง ประจวบไตรมิตรวิทยา ได้จัดการศึกษาให้เป็นตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นการผลิตผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีความรู้ คู่คุณธรรม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ การขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในสถานศึกษาของโรงเรียนชุมชนวัดบ้านหนองกง การบริหารจัดการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โรงเรียนมีการสร้างความรู้และความตระหนักในการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขอความเห็นชอบเกี่ยวกับการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน ให้ครูนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ในแต่ละระดับชั้น นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์แนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ ให้ผู้ปกครองและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ ผ่านช่องทางเว็บเพจและเฟซบุ๊ก รวมถึงยังมีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง แนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ มีแนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ดังนี้ ในระดับปฐมวัย โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยบูรณาการกับหน่วยการจัดการเรียนรู้ เป็นกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อแทรกความรู้ให้กับนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นรายวิชาเพิ่มเติม รายวิชาป้องกันการทุจริต กำหนดตารางเรียนตารางสอน และรหัสวิชาในรายวิชาเพิ่มเติม จัดให้นักเรียนได้เรียนทั้งหมด 40 ชั่วโมงต่อปี ครูจัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ มีบันทึกผลหลังการสอนในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้ รวมถึงมีการวัดและประเมินผล ตัดสินผลการเรียนตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด นิเทศติดตามผลการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ โรงเรียนได้จัดทำเครื่องมือนิเทศเป็นรายภาคเรียน มีการกำหนดปฏิทินการนิเทศและแผนการนิเทศอย่างชัดเจน ดำเนินการนิเทศตามปฏิทินและแผนการนิเทศ มีการสะท้อนผลการนิเทศ รวมถึงมีการนำผลการนิเทศไปปรับปรุงและพัฒนา ผลที่เกิดจากการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ โรงเรียนจัดทำเครื่องมือประเมินผลคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ดำเนินการประเมินผลคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต สรุปผลการประเมินคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต ดังนี้ นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด ร้อยละ 90.97 นักเรียนมีวินัย ร้อยละ 88.63 นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต ร้อยละ 92.29 นักเรียนอยู่อย่างพอเพียง ร้อยละ 96.99 นักเรียนมีจิตสาธารณะ ร้อยละ 49 ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนชุมชนวัดบ้านหนองกง ประจวบไตรมิตรวิทยา ได้เห็นถึงความสำคัญ และจะขอมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตให้มีประสิทธิภาพ นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนของผู้เรียนในทุกระดับชั้น โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มาตรฐานที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน มีแผนพัฒนาคุณธรรม มีการประเมินและสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการด้านคุณธรรม รวมถึงมีการนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนให้นักเรียนทุกชั้นเรียนทำโครงงานคุณธรรมทุกห้องเรียน เพื่อค้นหาปัญหาและสาเหตุ มีการต่อยอดโครงงานของแต่ละห้องเรียน สู่คุณธรรมเป้าหมายประจำโรงเรียนได้แก่ ความสุภาพ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ แต่งให้สวยงามได้ความว่า สุภาพดี มีวินัย ใส่ใจรับผิดชอบ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมภายในโรงเรียนและภายนอกกับองค์กรทางศาสนา นอกจากนี้โรงเรียนยังผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ มาตรฐานที่ 2 ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม มีความเข้าใจในการขับเคลื่อนการบริหารงาน มีการนิเทศติดตามประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม มีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรมอย่างเป็นระบบ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติ รวมถึงบริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ มาตรฐานที่ 3 ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม มีการสร้างและจัดหาสื่อการเรียนการสอนเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็ก มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้และประเมินผลด้านคุณธรรมอย่างชัดเจน สามารถนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียนได้ มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และมีการเผยแพร่ผลงานนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนได้ มาตรฐานที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการจัดทำโครงงานคุณธรรมทุกชั้นเรียน สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียนได้ จากทุกกิจกรรมส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ลดลง นอกจากนี้ โรงเรียนชุมชนวัดบ้านหนองกง ยังมีการสร้างลักษณะนิสัยที่ดี โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการมาตลอด เช่น การปลูกจิตสำนึกปลูกฝังความดีให้เด็กมีจิตสาธารณะและจิตอาสา รวมถึงเน้นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กๆ จากกิจกรรมเหล่านี้ โรงเรียนชุมชนวัดบ้านหนองกงก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียน ที่มุ่งหวังให้เด็กได้มีพฤติกรรม คุณธรรม และคุณลักษณะนิสัยที่ดี ให้เป็นเด็กดี ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัย มีทักษะชีวิตได้เหมาะสมตามวัย และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข